พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุเจ้าค่ะ รู้ธรรมดีที่สว่างกลางวิหาร รู้จิตใจสว่างไว้ในเส้นทาง เราเป็นกลางสว่างดี สติใจ เราเห็นจิตอยู่ในใจข้างในรู้ สงบอยู่รู้ศีลธรรมเรื่องคำสอน สังวรอยู่ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ